ไปตั้งนู้นเลยไปได้เลยดิ คนเรียกให้คุณ
เป็นตายอยู่ค่ะ
บอกได้ก็เป็นของการเรา
อืม
ไม่รู้เล่นได้เล่นเอา
ไม่ได้ กิโลเท่าไหร่นะ
กิโลเท่าไหร่พี่
โล208ครับ
กิโลนึง เอาเป็นแบบถุงละครึ่งกิโล
มันแกะยากไหมอ่ะ
ไม่ครับมันมีเหล็กแถมให้ครับ
เหรอ
มันมีเหล็กที่ผมแกะเมื่อกี้ครับแถมให้
ใช่
เอาเท่าไหร่ดี
แกะเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
ก็ใส่ไปแล้วก็บิดเหมือนบิดกุญแจธรรมดาเนี่ยครับ แกะง่ายครับมันมีรอยร้าวให้ทุกลูกครับใส่ไปแล้วก็บิดแค่นั้นเอง
เอาเหรอเต๋า เอาจริงเหรอ
อ่าครับ
เท่าไหร่ครับ